อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย ถ้าหากใครต้องการเติม coin สำหรับ FC 25 แล้วก็ต้องนี่เลย 15 Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ใส่โค้ด Juniorstellios ได้ coin เพิ่มด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ และถ้าหากใครอยากเติมเขียว FC Point สำหรับเกม FC 25 แบบโคตรถูกถูกกว่าเติมเองอีก ต้องนี่เลย OverTopup ผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนแบบชัดเจนสำหรับใครที่สนใจเติมแบบผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีสวีดัสทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมในคอนเทนต์ 15 เกม 15 แผนใน FUT Champ Final ครับผม แผนจะเป็นยังไง จะ OP จะ meta ยังไงนะครับผมไม่ทราบนะครับ ผมจะเล่นแผนที่ผมรู้สึกว่าเข้ามือไปด้วย และจะมีแผนที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน อันนี้คือเสน่ห์ของคลิปนี้ทุกคนนะ ดังนั้นเนี่ยมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มาเริ่มที่แผนแรกกันเลยทุกคนครับ 15 เกม 15 แผนใน FUT Champ Final ไม่เคยมีใครทำกูทำคนแรกคิดได้ยังไง แผนแรกที่ผมจะเล่นนะครับคือ 3-5-2 แผนนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยทุกคนครับ มาเล่นเกมแรกกันใน pro player แน่นอนครับ เรามาเริ่มแผนที่ผมไม่เคยเล่นเลยครับภาคนี้นี่คือเสน่ห์ของคลิปนี้ครับ จะมีแผนที่เราเคยเล่นและเล่นถนัดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะมีแผนที่กูไม่เคยลองเล่นแล้วเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ท้าทายในคลิปนี้ทุกคนครับ มา 15 เกม 15 แผนจะ 15 win หรือเปล่า มันเริ่มมาเลยเกมแรกครับทุกคนครับ ไลฟ์นี้ไอ้คลิปนี้ <laughs> ผมตายแน่นอน อุ้ยได้จุดโทษว่ะยิงไปเลย ขวาล่างไป เอ้า คือเขาพุ่งไปก่อนนะเขาพุ่งไปเร็วมากเลยทุกคนครับ มันทำให้แบบว่าแอนิเมชันแบบโกมันไปเลยไง ความนิ่งในการเล่นนั้นเนี่ยผมบอกเลย 3-5-2 เป็นแผนที่อย่าไปแตะครับ ผมรู้สึกว่าเกมรุกมันก็โอเคแต่เกมรับคือแบบแม่งหลวมเกินไปครับ เพราะว่ามันเป็น LM RM ไงผมตั้งไว้ midfielder เป็นแบบ defense แล้วนะคือให้มันลงช่วยเกมรับอะแต่มันก็ไม่ค่อยลงมาเว้ยไม่ไหวว่ะครับครึ่งหลัง โอ้เรียบร้อย อ๋อเหลืองก็เข้าครับ skip มาก ไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่ยอมแพ้แล้วใช่ไหม ก็เข้าดีเกมแรกครับผ่านไปได้อย่างสวยงามนะฮะ 3-5-2 นี้ผมบอกเลยครับอยากได้ที่ลองเล่นเขาทักอะไรมาวะเขาทักอะไรมา You got lucky you got lucky let's play again soon ready to lose ไอ้เหี้ย เราเป็นคนตลกอ่ะผ่านไปเกมแรกทุกคนครับเราไปแผนที่2เลยนะฮะเล่นเสร็จลบแผนครับแผนนี้เล่นไปแล้วเกมเมื่อกี้นะครับผมลบครับ delete เราไปแผนต่อไปเราไป 3-4-3 กัน active ไปเลยครับมาแผน 3-4-3 ครับโอ้โหเกมที่2ว่าผมน่าตายครับเอาเกม2เจอน้องโอมว่ะ คนไทยครับ วู้ God เรียบร้อย สวยงาม สวยงาม สวย ถึงไว้ Oh my dear Oh my dear ไป โอ้โห โอ้โหเจมส์ ร้อย ไปลงทิเบล่าไปให้หมดครับ สวย โอ้โห ทะลุเทียไปเลยครับ ทะลุมิติไปเลย yeah oh yeah Here we go ผ่านไป 2 เกมแล้วทุกคนครับถือว่ามาดีนะฮะเราเล่นเสร็จ 3 4 3 เราลบเหมือนเดิมครับทุกคนครับไปลบแล้วเราก็ไปเล่นแผนใหม่ มาเกม 3 จัดไปเกม 3 พี่ชายนายเจล โอ้ god damn son โอ้ เหนื่อยการเล่นแผนนี้มากทุกคนครับ <laughs> ทำไมมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆวะ โอ้ยเหนื่อยว่ะทุกคนโอ้ยเหนื่อยมาก เกมต่อไปเราเล่นเสร็จแล้วลบแผนเหมือนเดิมครับนะฮะ ลบแผนไปเล่นแผนต่อไปครับ ซึ่ง เกมที่ 4 นะครับ เรามาเล่นแผน 4-2-4 ทุกคนครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับ 4-4-2 มากหรอกแค่มันเป็น LWRW อ่ะมันก็จะยืนสูงขึ้นนิดหนึ่งครับนะฮะในการเล่นเกมรับเหมือนจะมีกลาง 2 คนตลอดเวลาอะไรเงี้ย ทำไมมันเป็นเชลซีทุกเกมเลยวะ สวยงาม สวยงามครับ สวยงาม สวยงามลูกนี้ทำไมผมเล่นกากมากเลยวะฮาลัน เล่นไม่เข้ามือแหละ เรียบร้อย ขอร้องละ ขอร้อง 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 ผมทำสวยอาจารย์ โอ้โห ความ OP เรียบร้อยว่ะ โอ้โห โคตรฟิน อย่านะ <laughs> มาได้ยังไงวะ ปิดกล่องไปเข้าเอาตัว CB มาไล่โอ้ยผมบอกเลยโคตรเหนื่อยครับ4เกมผ่านมาคือโคตรเหนื่อยอะเหนื่อยจัดๆเกมที่5เราทำการลบแผนเช่นเคยนะครับผมเกมต่อไปเกมที่5เราจะมาเล่น 4-1-2-1-2 ทุกคนครับมาครับ 4-1-2-1-2 ลุย
The former Arsenal.
วู้
Oh, good skill, and he's managed to beat his man.
สวยงาม สวยงาม
And Bellingham had a chance to whip it in here.
หากินกับลูกชิเวล่า <laughs> We do everything to win.
And threaded through by Mbappe. It's got to be! And denied again.
ประตูนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนครับโคตร skip เลยดีนะหมดเวลาก่อนอะมันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ครับทุกคนคนไทยเจอแต่ 4 2 1 3 เดี๋ยวท้ายผมเล่น 4 2 1 3 เดี๋ยวเจอ
Beautifully weighted ball.
โอ้โห อย่างสวย Step over cancel
But you'd expect him to stop it. Short corner favoured.
เรียบร้อย ต้องเขียวอย่างเงี้ยแหละ
He was hoping for.
อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย
The second time of asking, but the goalkeeper badly
น่าจะกดออกแหละ
Hey, disconnected.
อ๋อ GG ครับลูกนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน5เกม5แผนผ่านไปอย่างไม่ราบรื่นอะผมบอกเลยนะอย่าหาทำครับอย่าหาทำเด็ดขาดเว้ยแม่งเหนื่อยจริงๆเว้ยเราไปแผนต่อไปกันครับผมเราไปแผนนี้ครับทุกคนครับ4 3 2 1แผนที่ meta มา2ภาคก่อนแต่ว่าภาคนี้มันหายไปแล้วนะครับผมก็เราจะมาลองแผนนี้กันครับตึงทุกเกมแน่นอนครับคู่แข่งตึงไม่พอแผนกูก็ตึงด้วยไม่ได้เคยลองเล่นมาเลยครับทุกคนโอ้ย
Champions finals here. It's big trouble, and they take on the Clarets.
Mayhem Winter Wildcard Prime ว่ะเกมที่6เริ่มครับ โอ้โหมาถึงก็โชว์ skill เลย
Play, it'll be a throw now. Bellingham. Alexander-Arnold. Oh, great chance.
มัน skip เว้ยเอาจริงๆมัน skip เพราะว่าผมเห็นเวลาแล้วว่ามัน45บวกเว้ย
Good looking attack from big trouble. Lovely weighted pass. He's trying your luck here. And that is one
ไม่ต้องดูเขียวก็พอ
Nicely played through. What a chance here.
สวยงามซื้อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือเป้
Developing here.
วู้
Take this on.
เอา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  เอา โคตรสคริปต์อ่ะอันนี้คือสคริปต์นะเว้ยคุณต้องรู้นะ GG ครับ GG เกมที่ 6 ผ่านไปนะ6 win นะครับผมบอกเลยถ้าผมได้ rank 3ขั้นต่ำผมดีใจมากๆเลยเว้ยกับคลิปนี้อ้อเหนื่อย 4 3 2 1 จบไปแล้วครับ เหมือนเดิมครับ เล่นเสร็จลบ <laughs> เอามันออกไปมาครับทุกคนครับ เราเล่น 4 2 2 2 กัน เกมที่ 7 4 2 2 2 Balance High 70 เหมือนเดิมนะครับผม ไปครับเกม 7
Commentary. On the way is a Champions Finals encounter.
เจอ pro player ป่ะเนี่ย
Always something to savour.
เชี่ยเจอ pro player จริงด้วย
How do you see this one going then, Sue?
Thanks, Guy. Well, I can't wait for this one to start the game
มาครับ 4 2 2 2
tempo.
First kick of the ball and we're away. They Sue.
Yeah, what a game he had last time out with his hat-trick. His link up.
Now, a chance.
สวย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  composure
Hernandez.
ตึงเกิน แต่ว่าผมมีโอกาสทำได้เยอะมากเว้ย แต่ทำไม่ได้เองเกมเนี้ย เดี๋ยวโดนลงโทษ เนี่ย ดูดิ XG อ่ะ โอ้ต้องได้อย่างน้อย 2-3 ลูกแล้วเอาจริงๆผมไม่แม่นไม่คมเองอ่ะ
Coming in field now. Trying to carve out the angle. It's saved. Magnificent from the keeper. This has to be.
โคตรสคริปต์เกมนี้โคตรสคริปต์เข้าทางผมครับ ผมชนะในเกมที่ผมไม่สมควรชนะเว้ย แต่นี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ดู XG ดิ ผมยอมรับเลยว่าผมสมควรแพ้เว้ย <laughs> แต่เกมก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน ชนะในเกมที่คุณไม่สมควรชนะครับ 4-2-2 นะครับ เล่นเสร็จลบเหมือนเดิมมาทุกคนครับ ไปแผนต่อไป เราไป 4-2-3-1 ก่อนก็ได้ เกมที่ 8 ครับทุกคนครับ ต้องมีแตกสักเกมหนึ่งอะแต่พอมันแตกเกมหนึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่กดดันเลย เกมที่ 8 Manchester United มาครับ 4-2-3-1/2 ครับทุกคน สวยงามมากลูกนี้ สวยงามจัดจัด วู้ต้องเขียวกับเป้นะเท้าซ้าย
Is the answer, and that could be oh so important.
โคตรรอดตัวโคตรรอดตัวเลยทุกคนครับเฮียช่วงแรกคือแบบมาซะดีครับช่วงหลังคือเกือบตาย
Well, back underway.
ยังไม่จบยังไม่จบโอเค
Here.
GG ครับโอ้ my god เขาเล่นดีกว่าจริงๆไว้ครึ่งหลังอะแต่ผมกันดีไว้เกมเนี้ยอ๋อเล่นเก่งมากครับเล่นเก่งมากเขายิง3เข้า2เลยอะแต่ผมว่าสมมติชนะแหละ XG เยอะกว่าเนาะโอเคครับ8นัด8 win ตอนนี้ถือว่ามาดีมากมาดีกว่าที่ผมคิดเยอะครับเพราะผมกลัวว่าแบบจะแตกตั้งแต่เกมแรกแล้วเว้ยเล่นหลัง5หลัง3อะไรอย่างเงี้ยเล่นเสร็จลบแผนเหมือนเดิมครับเอาไปไกลครับพอครับลบแผน ไปตามนั้นเรามาเล่น 4-4-2 ก็ได้ 4-4-2 แบบ holding อะไรอย่างงี้นะครับ
Down. I'm Derek Ray.
อ่ะ โอ
It's Stuart Robson, my commentary partner.
้
And on the menu, live coverage of the Champions Finals.
เจอ pro player ครับทุกคน ครับน่าจะแพ้แหละเกมนี้
Takes the shot.
สวย
And a goal! James. And a goal! Real excitement here.
สวยงาม
The equaliser. He read the situation defensively and did his job. Well, that one has promise. The ball is behind the defenders. What a lovely strike! James. Excellent vision. Penalty in the opinion of the referee.
<laughs> พลัง เต้ทีวาย
And this is seriously getting away from them.
เออ
Well,
อ๋อโดนเซฟอีกแล้วอ่ะ โอ้ยตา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 ยในนี้เป็น 4-2
Forthcoming. Have any scraps? Giving it a real go in the wide area. The cross is on. Long way out this. And a goal! This is why we adore this game.
ได้หรอ โอ้ ผมนึกว่าเกมค้างเว้ยเฮียเกมนี้มันโคตรตึงอ่ะโอ้ยเกมที่9ครับผ่านไป9เว9เกม9 win แล้วทุกคนครับโอ้ rank 3อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแต่ผมว่าได้แหละมั้งโอ้ยตายตายตายมาทุกคนครับตามคอนเซปต์เหมือนเดิมครับผมเล่นเสร็จลบ เล่นเสร็จลบ ไปครับไป 4-2-1-3 ในเกมที่10ครับทุกคนครับแผนเอาจริงแผนเนี่ยผมเล่นไม่เข้ามือเลยไปครับ 4-2-1-3 เกมที่10
Alongside me for commentary is Sue Smith, and we've got a Champions Finals game underway.
มาครับเกมที่10ครับผม
Sue, what are your expectations?
Oh yeah, let's fucking do it man,
Yeah, thanks as always, Derek. A pleasure to be here. I'm
let's do it.
a good game value.
And it's on now.
ง่ายเกิน
Oh! Ronaldo! Oh, you can't stop him against playing it in. Cuts it back. It's in! And this game isn't lost or won just yet.
Holds her run well, and I thought she was in. Nicely weighted pass to.
อะไรวะ
And it's a goal!
โอ้โห โดนง่ายเกิน
Two in. Great chance here. Oh!
เกม
And has the space to whip it in here.
He's got behind it.
เอาจริงลูกนี้ไม่น่าเข้าเลย มันเป็นช่วงนาที 45 ด้วย ผมบอกเลยนะ มันมีบางอย่างกับนาที 45 90 อะไรเงี้ยที่เวลาคุณแบบถ้าเวลาได้ครองบอลนะคุณมีสิทธิ์ได้ประตูเยอะมากๆอะไม่ว่าจะทำอะไรอะ
This has to be. They've got another, and he's got another. The forward progress continues with a good ball. And she's having a go. It's there! Time running out.
Vamos!
Time for a corner. Pressure still on. Having a look.
โอ้แพ้เลยอะทุกคน ไอ้เหี้ยมาเสียช่วงท้ายเฉยเลยอะแต่เขาเล่นเก่งจริงครับ GG GG ครับแผนไอ้เหี้ยมาเสียกับแผน 4213 เว้ยซึ่งเป็นแผนที่ผมเล่นไม่เข้ามือเลยอะไอ้เหี้ยตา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 ยอ๋อ เรียบร้อย แต่ผมไม่คิดว่าผมจะมาแตกแผนนี้เว้ยมัน meta ที่สุดในเกมอะเชี่ยแต่ผมเล่นไม่ดีด้วยแหละไปครับไปแพ้เกมที่ 10 ว่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่มันเสียดายเฉยๆว่า มาเสียมาแพ้กับแผน 4213 เว้ยถ้าเป็นแผนอื่นนะผมจะรู้สึกดีกว่านี้ครับ มาเกมที่ 11 ครับหลังจากแตกไปเกมเมื่อกี้กับ 4213 ครับเป็นแผนที่ผมเล่นไม่เข้ามือเลยเว้ยดังนั้นก็เราทำการลบแผนเหมือนเดิมครับแผนต่อไปที่เราจะเล่นนะครับผมจะเป็น 4141 ครับเป็นแผนที่ Pro Player ทีมกุลิตเขาเลือกใช้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแผนนี้มันเล่นยังไงทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงทุกคนครับ เกมที่ 11
Your thoughts
เป้าหมายคือ rank 2
Well, thanks, guys.
แต่ถ้า
Here, I think it's going to be a
ได้ rank 3ก็ถือว่าโอเคครับไม่ต้องสน rank 1ใดๆ
End of it, which he does so well. It's a really nice finish.
สวยงาม
Oh my goodness,
สวยงาม
strike. And this could be. And the referee has given a penalty.
จุดโทษได้ไงวะ <laughs>
To put them in front.
โอ้เขาไปซ้ายบนครับ
Could be something on. In behind. Can he finish?
สวยงาม
Two now, and he's
ลูกนี้สวยจริง
space now to get a crossover. What a chance. And it's not clear yet. Another goal.
โชคดีครับ
And surely there's no way. He'll have a go here. And another.
เพราะ def 95 จริงๆ
Four to the good now.
แหละผมว่า
Any ideas of this being a contest surely over?
ถือว่า def 95 เคาน์เตอร์อะเพราะว่านักเตะมันวิ่งขึ้นไปเร็วเกินไปแล้วเขาแบบเสียบอลง่ายไหมจังหวะแก
Another goal. Counter looks on here. Options available. Chops inside now. There it
He disconnected.
<laughs> ปิดเกมเลย <laughs> Alternate F4 เลยทีเดียวเมื่อกี้ 11 เกม 10 win อ๋อ 11 win คลิปนี้ผมโอเคแล้วถือว่าสอบผ่านถือว่าสอบผ่านครับ ถ้าได้ rank 2ถือว่าเยี่ยมเลย ตอนนี้ 11 นะทุกคนนะแผน 4141 ผมมองว่ามันเป็นแผนที่ดีมากนะในเรื่องของแพ็กเกมรับอะเรื่องเกมรุกนี่คือแบบว่าก็พยายามเล่นคล้ายๆแบบว่า 4411 แหละแต่ว่า พอมีกลาง 2 ตัวต้องปรับ playmaker ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับต้องพยายามเล่นกลาง 2 ตัวเพื่อดันเกมขึ้นไปอ่ะทำหน้าที่เหมือนเดิมครับทุกคนครับเราลบแผนนี้เราไปแผนอื่นต่อนะครับเราจะมาเล่น 4-3 ก็ได้ไปแล้วไปเรื่อยนะครับน่าจะเป็นแผนที่ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆแบบ 4-2-1-3 แค่ตัว CM มันเป็นแค่มันตรงกลางมัน CM ไงไม่ใช่ CDM อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เหลือเอ้ย4นัดป่าวะใช่ ใช่อันนี้เกมที่ 12 maximum effort as always
Yeah, this will be a tougher test today, Derek. They need to be at their best. I thought they were excellent last time out.
สวยงาม ถ้าเขียวได้ทุกรอบผมมองว่ายังไงผมก็สามารถทำอันตรายได้มาก
On him. 300 appearances now for the club as of today. Stuart, it's a pretty impressive big chance here, Derek.
God damn ทีมผมดีไหมโหอย่างนวง ผมกำลังดูว่าเขาจะเอาโกมาตรงไหนเล่นโกหรือเปล่าพอเขาออกมาคือแบบผมก็เลยสวนไปเลยเว้ยทุกคน
Hey, disconnected.
ผ่านไปครับแอง3เรียบร้อย11 win ครับ11ผมว่าผมโอเคมากๆเว้ยผมรู้สึกดีใจมากๆแล้วเว้ยจริงๆครับถือว่าสอบผ่านแล้วทุกคนครับเราสามารถแพ้ได้อย่างมีคลาสเนี่ยไปครับ 11-1 ครับตอนนี้ครับผม 4-3 attacking เมื่อกี้ work อะมันคล้ายๆ 4-2-1-3 อะแต่ผมมองว่าพอตั้ง def 95 มันดันดีขึ้นเว้ยการที่เป็นแบบ CM อะผมมองว่ามันดีกว่า CDM ตรงที่การยืนตำแหน่งอะมันจะดันลายขึ้นไปเว้ยแล้วมันทำให้แบบ gap ระหว่างกองหน้ากองกลางอะมันลดหย่อนมากกว่า 4-2-1-3 อะลบแผนนี้เหมือนเดิมครับเราไปแผนต่อไปทุกคนครับเราจะไปแผน 4-4-2 ก่อนหน้านี้ผมเล่น 4-4-2 แบบ holding แต่ว่านัดนี้ก็จะเล่น 4-4-2 แบบธรรมดานะทุกคนนะครับคนละแผนจัดไปครับนะฮะในเกมที่ 13 นะครับผม
Of the Champions Finals here. It's the Clarets, and they face the
maximum effort as always แล้วกูพูดภาษาอังกฤษทำไม
This is. And we haven't had to wait long for this. Has to be.
โอ้โห
Take things forward a notch here. Another goal, and surely there's no doubt. What a chance here.
นี่ผมโดนยับเลยว่ะแต่เขาเล่นเก่งมากครับกดให้ผมออกด้วยผมไม่ออกอ่ะ <laughs> มันยังไม่ไปถึงไหนเลยเว้ยมันยังมีสิทธิ์กลับมาถ้าผมได้2ประตูอะไรอย่างเงี้ยก่อนหมดครึ่งแรกผมจะไม่โดนละพยายามไม่โดนนะทุกคน
Another goal, and the sort of
ผมมาแพ้ที่แผนที่บอกว่าผมเข้ามือสุดด้วยนะแปลกนะเว้ยคือในคลิปนี้คือแบบแปลกอย่างหนึ่งคือผมมาแพ้แผน meta 4-2-1-3 แล้วก็แผนนี้เว้ยแต่เขาเล่นเก่งมากเว้ยแต่แบบมันเข้าง่ายเกินไปแต่ละลูกอะ
Matty, what a chance! And still danger here.
หนึ่งลูกก่อนก็ดี
The save. Needs to get rid here. And this could be. It's in at the second attempt.
Time is on their side and the score is in their
แพ้เกมแบบนี้ ไม่เป็นไรเกิดขึ้นได้ครับผมก็เสียง่ายด้วยแหละเจอกันครั้งหน้าครับเราต้องชนะเกมแบบนี้เว้ยถ้าคุณอยากจะไปแรงค์1ให้ได้อะเราต้องผ่านเกมแบบนี้ให้ได้เว้ยคุณต้องชนะเกมที่คุณสมควรชนะอย่างเช่นเกมแบบนี้แล้วคุณต้องชนะเกมที่ไม่สมควรชนะอย่างเช่นเกมที่เขาได้วันนี้คือผมแปลกใจมากเลยผมมาเล่นแบบแผนที่ผมถนัดเข้ามือสุดแล้วเนี่ย 4-4-2 อะแต่มาเจอคนเล่นที่แบบว่าเขาเล่นดีว่ะจริงๆอะในการจบสกอร์อะก็ต้องยอมรับว่าผมต้องไปแก้เรื่องนี้มาเว้ยไม่เป็นไรเราไปแผนต่อไปครับ 4-4-1 ครับแผนสุดท้ายของเราคือ 4-2-3-1 ครับทุกคนนะก็เรามาเล่นกันตรงนี้ไหน14 แล้วปะ
Derek Ray on the
มาครับ
gantry and delighted to be joined as always to win the ball back high up the pitch. Must take the lead here. And they have. You've got to say it has been coming.
4-4-1 กลับมาเล่นแล้วแบบรู้สึกว่า balance เกมรุกผมรู้สึกว่าทำได้อะ
She has options.
สวยงาม สวยงามสวยงาม
That's a very fine piece of tackling.
สวยมั่วๆเข้ามาครับเอาจริง
Now, does she mean business?
โอ้ สวยงาม
Magnificently.
GG ครับ ตอนนี้ 12-2 ทุกคนครับมาลุ้นเกมท้ายผมจะไปแรงค์2ได้หรือไม่นะครับโอ้โหเก่งว่ะมาครับเกมสุดท้ายมาลุ้นกันเว้ยมาลุ้นกันว่าผมจะไปแรงค์2ได้หรือไม่ครับเกมสุดท้ายเราเล่นแผนอะไรครับแผนนี้เราลบไปเลยทุกคนครับ ลบ แผนสุดท้ายคือ 4-2-3-1 เป็นแคม3ตัวโอ้ my dear ผมเดฟ95ไปเลยเว้ยมาครับ โอ้ โอเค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  แต่ไปไม่ไป มาเต็มที่อ่ะ เสียง่ายเกมรับไม่ดี ผมแพ้ยับเลยอ่ะ ทุกคนยอมรับสภาพตัวเองไอ้เหี้ยยอมรับสภาพแผนนี้
Well, he loves running off the back of defenders, but on this occasion, well, it could be on for him here.
โอเคได้มาก็ยังดี <laughs> โอ้หน่วงแต่เขาเล่นดีมากอะ แบบผมเล่นแย่มากอะคือพยายามแบบเข้าทำเร็วๆเหมือนอยากรีบจบแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> มีพอใช้ออกด้วยนะบาซินโยอะแต่มันเข้าใจได้แหละมันไปไกลแล้วอะแต่มาขนาดนี้ทุกคนแบบมันไม่มีทางเลือกแล้วอะไอ้เหี้ยเขินเลยว่ะโดนขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรครับเกิดขึ้นได้
Opening up. And there it is!
โอ้
Now space if he goes inside.
โรดิเบียนมันโกงมาก
Really being the tackle. And playing it through. Big opportunity. And there it is.
มันหยอกล้อแล้วจังหวะเนี้ย
Will it be purely a control? And now they're on the attack. And it's teed up for Ronaldo. And a goal! Well, it looks easy when you can put them away like that. Kylian Mbappe. Well, they pulled one back, but perhaps a bit too late. On to Ronaldinho. He must finish. Still a chance. And a goal here. There
เนี่ยโดนเละเลยว่ะผมโดนไป14อ่ะเหี้ย โดนเละเลยเกมสุดท้ายไอ้ผมไม่เคยโดนเละขนาดนี้เลยว่ะไอ้เหี้ยนี่คือเป็นครั้งแรกที่ผมโดนเละขนาดนี้ในภาคนี้ไม่เอาจริงเหี้ยแบบเละจัดอ่ะ14โอ้ยตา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 ยเขินเลยอ่ะตัดคลิปอันนี้ไอ้เหี้ยเขินเลยว่ะจะโทษแผนก็ไม่ใช่หรอกครับทุกคนครับผมเล่นกากเลยเอาจริงแต่แผนแบบโอ้โหแต่ละเกมแต่ละมื้อแต่ละ day สุดยอดว่ะไม่เป็นไรครับคลิปนี้ถือว่าเอาจริงอะ rank 3ผมตั้งเป้าไว้ rank 3ถือว่าโอเคนะ11 win ไว้เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าแบบมันแปลกใหม่ดีและอยากลองทำดูมานานแล้วเว้ยก็ถือว่าได้ทำครับทุกคนครับนะฮะเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูบัสเดี๋ยวกลับไปเล่นแผนที่ถนัดนะมาครับทุกคนรางวัล rank 3ขอได้ขอให้โดนครับ ผมว่า IF ดีกว่า แต่ถือว่าผมคิดว่ารางวัลน่าจะดีนะกับ rank 3ไปครับทุกคนครับมา จึ๊บ ลอตเตอร์เบก ไปครับ เราไปเลย โอเคโอเคโอเคโอ้โห ตาม rate เลยครับมาเปิดรางวัลที่อยู่ใน Store Pack กันนะทุกคนเรามี มาครับ82คูณ20ครับไม่มีสีหรอกเอาจริงๆวันนี้วัน bad day เว้ยใช่ มันคือวัน bad day จริงๆเว้ย bad day จัดๆ 85คูณ10ขายได้กับ88คูณ2 88คูณ2ก่อนครับ ทองล้วน อุ้ย เดี๋ยวเนี่ย DR เหรอ คือเป็น DR แซฟทองครับอีกคนนึงอ่ะผมมองว่าน่าจะเป็น ยศเดียป่ะ เพราะว่าเป็นสีฟ้า <laughs> ยูโกโบโนโอเคครับ โอเดอร์ เอาไปเลย โอเค ตัวอะไรอ่ะแคมอังกฤษ เบลลิงแฮมการ์ดทองโอเค double walk อยู่แล้วเบลลิงแฮมแล้วก็ใครครับอีกคนหนึ่ง <laughs> ฮาราซันว่ะโอเค ตามนั้นครับตามนั้นครับรางวัลแรง3เปิดหมดแล้วทุกคนครับก็เป็นว่าจบครับคอนเทนต์นี้ทุกคนนะฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับแล้วก็ดูว่าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรนะครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรอ่ะลองคอมเมนต์ดูมาได้ทุกคนนะอยากให้ผมทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Ultimate Team นะครับเดี๋ยวผมเปิดโหวตนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับผมอยากรู้ว่าคุณอยากให้ผมทำอะไรบ้างนะครับก็คอนเทนต์นี้ถือว่าเอาจริงแพ้ไป3นัดกับ15เกม15แผนผมถือว่าโอเคนะแม่งแพ้แบบไม่อยากแพ้อย่างนั้นว่ะ ติดใจอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนครับมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้ครับนะฮะทำใจแล้วก็ พัฒนากันต่อไปกับเกมนี้เป็นแรงใจให้ทุกคนนะครับผมก็ไว้รอดูว่าคลิปหน้าคอนเทนต์จะเป็นอะไรนะครับก็สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับคอนเทนต์นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม